วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็ก เนื้อที่ 111 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 111 ตารางวา แปลงที่ดินของเราก็รูปแปลงสวยงามนะคะ ติดกับถนนสาธารณะถึง 2 ด้าน ด้านหน้าทางทิศเหนือนะคะ จะติดกับถนนลาดยาง 2 ช่องจราจรตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็ก เนื้อที่ 111 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 111 ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 250,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้สามารถแบ่งจ่ายได้ในระยะเวลา 50 งวด งวดละไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทนะคะ ทำสัญญาจ่ายงวดแรก สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยค่ะ แปลงที่ดินของเราก็รูปแปลงสวยงามนะคะ ติดกับถนนสาธารณะถึง 2 ด้าน ด้านหน้าทางทิศเหนือนะคะ จะติดกับถนนลาดยาง 2 ช่องจราจรตรงนี้นะคะ และส่วนด้านทิศตะวันออกก็จะติดกับถนน หินคุกนะคะ ความกว้างของถนนประมาณ 5-6 เมตรนะคะ และมีหน้ากว้างที่ติดกับถนนหินคุกกว้างถึง 46 เมตร และติดกับถนนราดยาง 2 ช่องจราจรตรงนี้มีหน้ากว้างติดกับถนนราดยางอยู่ที่ 46 เมตร เช่นกันค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ แปลงนี้ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านมะรุมหมู่ที่ 7 ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะ แปลงที่ดินของเราก็เป็นที่ไร่ดินดีนะคะ อยู่ต่ำกว่าระดับถนนหินคุก ตรงนี้ประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ หน้าแปลงค่อนข้างกว้างติดกับถนนสาธารณะถึง 2 ด้านเลยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเพื่อนบ้านก็มาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมาะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินที่จะมาสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านสวน หรือจะซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานก็ได้นะคะ ผ่อนได้ยาวๆถึง 50 งวดเลยค่ะ งวดละ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทำสัญญากับเจ้าของโดยตรงค่ะ จ่ายงวดแรก 5,000 บาท ก็สามารถที่จะมาล้อมรั้วถมดิน ได้เลยนะคะ แปลงนี้ ย้ำอีกทีนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 111 ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 250,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ติดกับถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะคะ รูปแปลงสามารถรับชมจากภาพมุมสูงได้ค่ะ ทางทีมงานของเราก็จะตีเส้นสีแดงๆเอาไว้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของก็ได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้ครบ ทุกจุดทุกมุมนะคะ สามารถที่จะเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะคะ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงครามมาประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ และอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนสูง สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอโนนสูง อย่างเช่นตลาดสด โรงพยาบาล หรือสถานที่สำคัญทางข้าราชการนะคะ ก็อยู่ห่างมาประมาณ 17 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากถนนหมายเลข 2067 มาเพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ อยู่ห่าง โรงเรียน บ้านมะลุมมาก็ 1.3 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพหมายเลข 2 บริเวณบ้านยะคาใต้นะคะ ลงมาก็ประมาณ 15 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ 275 กิโลเมตรนะคะ แปลงที่ดินของเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 165 เมตรนะคะ เป็นที่ไร่ดินดีค่ะ เหมาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มองหาที่ดินที่จะมาสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ หรือจะซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานมาเปิดร้านค้าร้านสะดวกซื้อเล็ก ๆ ก็ได้นะคะ แปลงนี้หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้ ทางทีมงานของเรานะคะ ก็ปักหมุดแนบพิกัดไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ค่ะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร 133164 ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ